สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับสู่ช่องนายดังนะครับ รถเก่าซิ่งนครเขินทีมนะครับ วันนี้เรามาดูรถไถเดินตามนะครับ <coughs> นี่เป็น 95 หางช้างเหล็ก 3 เกียร์ 3 เพลานะครับ พร้อมสาลี่ลาก ตอนนี้อยู่ที่ร้านช่างเอ็มยานยนต์นะครับ อยู่ที่ 43 หมู่ 2 ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ มาดูนะครับพี่น้อง ว่ามีอะไรกันบ้าง จะเป็น <coughs> ขอโทษนะ จะเป็นพวกอะไรสาลี่ลากนะครับ ผาน ล้อเหล็ก ล้อยาง ใหม่เก่านะครับ เยอะนะครับ คิดไม่ออกบอกช่างเอ็มนะครับ อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นอันเก่านะครับ เป็นล้อเก่า นำเข้าวันนี้หลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นสยามนะครับ ตัวนี้เป็นสยามกำลังบิว มีเครื่องให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 95 8 แรง 7 แรงครึ่ง จะเป็นคูโบต้า ยันมา มีทั้งแบบอุปกรณ์ครบพร้อมไถนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาดผาน ล้อเหล็ก ล้อยาง สาลี่ลากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้ แล้วตัวนี้นะครับ จะเป็น TF 105L นะครับ ตัวนี้น่าจะบิวมาใหม่นะครับ โดยช่างที่ร้านนะครับ เอ็มยานยนต์ โดยช่างแบง ตัวนี้ลองใส่โครงก่อนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย นี่ต้องมาดูนะครับ RT 90 อันนี้เดิมๆ สวยๆ ใสๆ ร้านเรานะครับ มีบริการจัดส่งพร้อมนะครับ โอนเต็ม พร้อมจัดส่งนะครับ มีหลายเครื่องนะครับ ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นยันมา คูโบต้า RT ET นะครับ เจ้าโลกเจ้าพลัง ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้ มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นหางทะเลทองนะครับ ไม่หักไม่ดาม เก่าเก็บสภาพสวยๆ หางเป็น RT 95 นะครับ สภาพสวยๆ มีสาลีลาก ตัวนี้มีล้อเหล็กนะครับ มีคาดผานเรียบร้อย อันนี้ ตัวนี้กำลังประกอบนะครับกำลังทำเครื่องนะครับ มีหลายเครื่องนะครับ ตัวนี้ สยามตัวนูนครับ เช็คใหม่นะครับ ทั้งดุ้น เปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมัน ฝาปอเกนนะครับ เช็คใหม่เรียบร้อย ตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูนะครับ จะเป็นหางตัวไหนนะครับ นี่เป็นทะเลทอง 0112 นะครับ ยอดรถไถฟันเฟืองตะไบไม่เข้านะครับ หางรุ่นเก่าสามเกียร์ อันนี้จะเป็นเครื่องยันมานะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ สอบถามได้ หาล้อนะครับ <coughs> ล้อยางก็มีนะครับ ขาย คันนี้จะเป็น ET 80 นะครับ หางลิงลมสามเกียร์เหมือนกันนะครับ สามเพลานะครับ ตัวนี้สวยนะครับ เดิมๆ สีเดิมนะครับ สวย ดูนะครับ เดิมสวยครับตัวนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้ครับ แล้วพามาดูนะครับ อีกตัวนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันครับ ทะเลทอง ทะเลทองตัวนี้ ตัวแรกนะ ไม่ ตัวสองนะครับ เนี่ยจะเป็น 95 นะครับ มีเยอะนะครับ มีให้เลือกมากมาย ท่านใดสนใจเนี่ยสอบถามได้ หาหางสยามก็มีนะครับ หรือทะเลทอง เครื่อง RT ET เครื่อง 7 แรง 8 แรงครึ่ง 9 แรง 9 แรงครึ่ง เครื่อง 11 แรงนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นสิงห์สยามนะครับ <coughs> สิงห์สยามสวยๆ อันนี้เครื่อง RT 100 สวยๆครับ สายพันธุ์ใหม่ ตัวนี้ดูนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ ท่านใดสนใจ ตัวนี้ก็เป็น RT นะครับ 90 นะครับ หางทะเลทอง ตัวนี้เป็นสยามนะครับ สยาม สยามยางดีครับ เครื่องสวย จะเป็น 95 ตัวนี้จะเป็นช้างนะครับ K99R นะครับ เครื่องจะเป็น 95 อย่างสวยไหมครับ นี่เหมือนกัน ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ อยู่ที่ร้านเอ็มยานยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่บ้านเขินนะครับ สวยๆ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สยาม 99 นะครับ สวย มีแต่ตัวที่สวยนะครับ เห็นไหม ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ หรือติดตามที่ Facebook นะครับ น้องเอ็มนะครับ โดยตรงนะครับ ไม่ต้องผ่านผมก็ได้นะครับ ผมเป็นพี่ชายนะครับ ตัวนี้เป็นช้างเหล็กนะครับ KD 29R นะครับ สวยๆ ไม่หักไม่ดามนะครับ ลายสนิมยังสวย อันนี้ เครื่อง RT 90 นะครับสวยๆราคามีหลายราคานะครับ สตาร์ทมีหลายราคา ตัวนี้จะเป็นกระทิงเหล็กนะครับ กระทิงเหล็กตัวนี้จะเป็นเครื่อง RT 90 นะครับ กระทิงเหล็ก สวยๆอันนั้นสยาม 99 นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ สวยเก่าเก็บนะครับพวกนี้ หาง <coughs> หาหางนะครับ สอบถามได้นะครับ หางเยอะนะครับ ท่านเอาไปวิทน้ำนะครับ หรือจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น TF85 เจ้าโรคนะครับ พร้อมแท่นปั่นไฟ อันนี้สวยๆหรือจะเป็นสยามนะครับมีเยอะนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ หรือจะเป็นของช้างเหล็ก ช้างเหล็ก ช้างเหล็กก็มีนะครับ KD 29สวยๆหารุ่นไหนนะครับ หาหางเดินตามไปเวียดนามนะครับ อันนี้จักรเพชรนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะจักรเพชรสวยครับสวยใช้ได้เลยครับอันนี้ลิงลม สวยครับนำเข้ามาทุกวันนะครับรถทีมงานคุณภาพท่านใดหาไม่เจอนะครับ ไปที่เฟซน้องเอ็มนะครับ ได้โดยตรงนะครับ หรือธนโชตินะครับ แสงสิงห์ช่างชำนาญงานในอู่นะครับ ประสบการณ์มากกว่า 24 ชั่วโมง ตื่นมาครับประสบการณ์เพียบนะครับ ช่างคนนี้ คิดไม่ออกบอกช่างแบงค์นะครับ เดี๋ยวเขาจัดให้
ละ1,500
ตัวละ1,500รวมส่ง
ตัวละ1,500ยังไม่รวมส่งค่ะ
ตัวละ1,500ยังไม่รวมส่งนะครับ
ค่าส่งบวก200
ค่าส่งบวก200คัดพิเศษนะครับพวกนี้คัดพิเศษ สวยงาม เยอะครับ มีให้เลือกมากมายดูครับร้านเราสวยๆก็มีของที่สวย ของไม่สวยแล้วก็มีทุกสภาพเลยครับ จดทะเบียนถูกต้อง จดใบพาณิชย์ถูกต้องนะครับ มีหน้าร้านเป็นของตัวเองชัดเจน ไม่ต้องห่วงนะครับ สวยๆอย่างนี้ท่านเอาไปเวียดนามส่งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับ เราสามารถส่งได้ จัดส่งถึงหน้าบ้าน รับประกันคุณภาพโดย เจ๊คนสวย แผนกบัญชีนะครับ ใช้อย่างเดียวนะครับ